Lúc không bao lâu ừ, เปิดสเต็มเชียเอานะอย่าเปิดเกียร์สเต็มเชียนะฮะปะตานเดินกูว่าปิดเสียงเปิดอีหรือจะนี่จะรีชิไลนะอย่าโอลินเดอร์ชิไลนะฮะอืมโอลินเดอร์จะชิไลแล้วนะที่จะนอเอาเชียนะอย่าอ่ะการเราใช้ลองใช้ปนน้อยฮะเดี๋ยวน้อยยังเกมที่อ้อนะอย่าอ่าน้อยยังเกมที่อ้อนะตามไอ้ตุ้นน้องน้อยเกมที่ไปใช่น้อยยังเกมที่อ้อนะฮะเออไอ้ไฟโดนเกมงานนี้ทุกออกไปนะฮะเออแล้วเจอกันเราใช้ปนหนอหรือยังนะอย่าอยากเตียนเราก็ให้รู้เชียเขาเราเสียงเกมเราก็ชาวที่ได้ยินแล้วเนาะเนี่ยเออได้ยินแล้วเนาะตัวนะฮะเออปั๊บพินที่ได้ยินแล้วตัวนะอย่าอย่าเตียรอเออเออได้แล้วได้ยินแล้วอ่าทัศน์นะอย่าปะตันเดี๋ยวเตี้ยผมว่าปิดไมค์แต่จะในตรงตรงเด้อเอไวกดไปฮะเอไวฮะโอ้โหตึงนะอ่าตึงนะฮะตึงนะลีดาลีดาก็ตัวนะเราหนึ่งลีดานะมั้งกูยฮะเออย้อนช่องที่อ่าแก้งานย้อนช่องไหนอ่ะย้อนช่องนะเราหนึ่งช้อนแรงนะเราเราซาเขียวฮะกูพัฒนาหน่อยนะอ่าเบียร์บุกแข่งว่าอ่าเกมยังแล้วเกมที่อ้อเนี่ยได้ยินแล้วอ่าโอ้ช่องไหนอ่ะยังเกมที่อ้อนะฮะ เค เอ็ม ซี ก็ลงย้อนเจเจนะอ่ะมาแล้วเกมสองอ่ะนะยังเกมอ้อนะเอาละฮะซาเขียวฮะกดไปอย่างรวยยังไปยอดดาวเราจียอฮะ เค เอ็ม ซี ตัวอย่างหนักเท่นะเอาเอ้ยเขาวงไม่ได้นะได้ยินได้ยินแล้วอ่ะเอาเจ้าหน่อยอ่ะเอาฮะโดนกดรอนะเปิดอันล็อกนะเปิดสกิลอันล็อกรอฮะเปิดสกิลดีเจนังเกมสามค่อยไปให้เขาเข้าไปก่อนอ่าโอเคมาเทศดันกินลมูนะมาเทศดันลมูนะโยโอ้มาเทศลมูโซนเกียร์เดอะ เค เอ็ม ซี ย้อนแล้วนะ เค เอ็ม ซี บ้าโตฮับรอชียวะฮะโยวะตอนนั้นไอ้ซีเปิดรหัสให้ฮาวมาเออเปิดนะอย่างกูเปิดนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เก็บนะเอไว้ตู้ไปแรปเปอร์เก็บ เอ ไว้ตู้ไปนะกูเปิดนะอย่างต้องชิมาชิบะเดี๋ยวไปชั่วโมงอย่างเทียชิบะเดี๋ยวนี่ไปอย่างไรกาทันนี่นะเอาละมาเชี่ยมากวนมืออย่างนางให้ เค เอ็ม ซี ยศตัวโลโอ้โหยศตัวตัวตัวเนี่ยโรเซนชุกี้ลังนะฮะโรเซนกูโอ้โหอย่างเจ็บเลยทีเดียวนะ เอ็น ยู ดี ก็จังได้วงไม่ไม่อายด้วยนะฮะเออกูยอที่ที่จ้อง เอฟ ซี ที่จ้องยอที่จ้องยอ。